นาเย่ชื่อดีมากและเสียงของคุณก็ดีเหมือนกันทาง WU ลินช่วยเธอขึ้น นาเย่ก้มหน้าลงและไม่พูดอะไร พ่อกับแม่คุณอยู่ที่ไหนบ้านคุณอยู่ที่ไหนถังหอวู่หลินถาม นาเย่ส่ายหัวของเธอ นกกาเหว่าเสียงแปลกๆดังขึ้นอย่างไม่ลงรอยกันในทันใด ถังหอวู่หลินรีบก้มศีรษะลงและมองไปที่ท้องของเขาแต่เขาตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าเสียงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเองแม้ว่าจะมีฝุ่นจำนวนมากบนใบหน้าเล็กๆของนาเย่ขณะที่ก้มศีรษะลงแต่เธอก็ยังมองเห็นรอยแดงได้ไม่ชัดเจน คุณหิวไหมถ้าหาพ่อหรือแม่ของคุณไม่พบฉันจะพาคุณกลับบ้านแม่ทำอาหารให้อร่อย ถังหอวู่หลินพูดจูงมือนาเอ๋อเดินไปทางคุณเองบ้าน นาเย่เงยหน้าขึ้นมองเขาจากทิศทางของเธอเธอมองเห็นแต่โปรไฟล์ของเขาเท่านั้นใบหน้าของเขาเป็นสีชมพูและอ่อนโยนและเนื่องจากการโต้เถียงกับชายหนุ่มเมื่อครู่นี้มีสีแดงเปื้อนเลือดบนใบหน้าของเขาดวงตาสีดำโตขนตายาวและดวงตาคู่นั้นเทออดไม่ได้ที่จะเข้าไปงุนงง แม่ผมกลับมาแล้วก่อนเข้าประตูทาง WU ลินได้ตะโกนออกไปแล้วเจ้าเด็กเงียบลงอย่ารบกวนเพื่อนบ้านหลังเยโว่ร้องออกมาด้วยความขุ่นเคืองเล็กน้อยและประตูก็เปิดออก วันนี้โรงเรียนเป็นอย่างไรบ้างเฮ้ทำไมเธอสกปรกจังหลางเยโว่ขมวดคิ้วขณะที่เธอมองดูลูกชายที่เต็มไปด้วยฝุ่นของเธอแล้วเธอก็เห็นนาเอ๋อที่กำลังจับมือถังหอวู่หลินอยู่ แม่ครับผมเจอคนเลวแล้วถังหอวู่หลินเล่าอย่างแจ่มแจ้งถึงสิ่งที่เขาเพิ่งพบเจอ เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดสีหน้าของลังยูก็เปลี่ยนไปอย่างมากและเขาก็ดึงเขาเข้าไปในห้องนาเย่ถูกทาง WU ลินดึงและพวกเขาก็เข้ามาในห้องด้วยกันโดยธรรมชาติ เจ้ารู้หรือไม่ว่ามันอันตรายแค่ไหนเจ้าทำได้ยังไงเห็นได้ชัดว่าการหายใจของลังยูสั้นลงเล็กน้อยเธอรู้ดีว่าคนหนุ่มสาวบนถนนในเขตพลเรือนสามารถทำอะไรก็ได้ ทาง WU ลินขัดขืนแต่พ่อบอกว่าผู้ชายต้องกล้าหาญและต่อสู้กับคนเลว คุณหลังเยโว่มองดูความดื้อรั้นในดวงตาโตของลูกชายของเธอและไม่สามารถกล่าวตำหนิได้อีกต่อไปเขาผิดหรือเปล่า แน่นอนไม่เขาทำถูกแล้วแต่ในฐานะแม่เขากังวลเรื่องความปลอดภัยของลูกมากกว่า ทาง WU ลิงยิ้มและโน้มตัวไปข้างหน้ากอดขาแม่ของเขาแม่อย่าโกรธนะเย่หิวฉันก็เหมือนกันช่วยทำอาหารอร่อยๆให้เราหน่อยได้ไหม สำหรับลูกชายที่น่ารักและนิสัยดีคนนี้ลังยูไม่มีอารมณ์เลยจริงๆส่ายหัวของเขาอย่างช่วยไม่ได้นั่งลงและมองไปที่นาเย่ที่ไม่เคยพูดมาก่อนเด็กน้อยคุณชื่อนาเย่ พ่อของคุณแม่อยู่ไหนเหมือนเมื่อก่อนนาเย่แค่ส่ายหัวแต่ไม่พูดอะไร มีเพียงแม่ที่ใจดีเท่านั้นที่สามารถสอนลูกชายที่ใจดีได้หลังเยโว่กล่าวว่างั้นเจอกันที่สกปรกซักและเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน โดยธรรมชาติแล้วเด็กอายุ5หรือ6ขวบไม่มีความแตกต่างระหว่างชายและหญิงลังยูดึงเด็กที่มีลักษณะเหมือนลิงโคลน2ตัวไปที่ห้องน้ำและล้างพวกเขา เมื่อทาง WU ลินถามแม่ของเขาว่าทำไมนาเย่ถึงแตกต่างจากตัวเองลังยูก็หัวเราะและไม่ตอบแต่นาเย่ซ่อนตัวอยู่หลังลังยูอย่างอาย ว้าวนาเย่คุณสวยมากนั่งที่โต๊ะอาหารทาง WU ลินจับคางของเขาไว้ในมือและมองไปที่นาเย่ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเขาสวมเสื้อผ้าของเขา ทาง WU ลินสูงกว่านาเย่ครึ่งหัวและเสื้อผ้าของเขาดูหลวมสำหรับนาเย่แต่นั่นไม่ได้ส่งผลต่อความงามของนาเออ ผิวของเธอดูสวยกว่าของทาง WU ลินราวกับว่าเธอสามารถบีบน้ำออกได้ด้วยการบีบเพียงครั้งเดียวเพราะหลังจากอาบน้ำร่างกายจะมีกลิ่นหอมสดชื่นและบางเบาและแป้งที่แต่งหน้าก็เหมือนกับตุ๊กตากระเบื้อง นาเย่เงยหน้าขึ้นมองเขาแต่ก็ยังไม่พูดเธอดูเหมือนจะไม่ชอบพูดมาก ยังไม่ถึงเวลาอาหารเย็นดังนั้นลังยูจึงนำขนมปังกรอบ2จานและนม2แก้วไปให้เด็ก2คนที่หิวโหย แม้ว่านาเอ๋อจะไม่ชอบพูดแต่เธอก็กินได้โดยไม่มีความกำกวมเธอกินเร็วมากผ่านไปครู่หนึ่งเธอก็กินขนมปังกรอบและนมทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าเธอ แม้ว่าทาง WU ลินจะหิวเหมือนกันแต่เห็นได้ชัดว่าเขาอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับนาเย่มากกว่าความหิวเมื่อนาเย่ลืมตาดูบิสกิตของเขาโดยไม่รู้ตัวเขาก็ตระหนักว่านาเย่ได้กินของเธอไปแล้วแบ่งปัน คุณอยู่นี่ถังหอวู่หลินผลักบิสกิตของเขาไปข้างหน้าอย่างดุดัน นาเย่มองมาที่เขาแต่ส่ายหัวไม่เป็นไรคุณกินได้ฉันมีอะไรให้ทานเยอะมากสำหรับมื้อกลางวันถังหอวู่หลินพูดด้วยรอยยิ้ม นาเย่ลังเลแต่เห็นได้ชัดว่าความล่อใจของบิสกิตนั้นใหญ่เกินไปสำหรับเธอและในที่สุดเธอก็กินมันอีกครั้ง ลังยูก็นั่งลงเช่นกันนาเย่คุณรู้ไหมว่าคุณมาจากไหนหรือคุณอาศัยอยู่ที่ไหน นาเย่ส่ายหัวของเธอลังยูถามอีกครั้งแล้วคุณรู้ข้อมูลติดต่อของครอบครัวคุณไหมไม่เป็นไร นาเย่ยังคงส่ายหัวของเธอลังยูกล่าวว่าแล้วคุณอายุเท่าไหร่ในที่สุดนาเย่ก็พูดขึ้นในเวลานี้อายุ5 ขวบครึ่ง ว้าวถ้าอย่างนั้นฉันเป็นพี่ใหญ่ฉันแก่กว่าคุณฉันอายุ6 ขวบแล้วถังหอวู่หลินกล่าวอย่างตื่นเต้น ลังยูจ้องมองเขาอย่างโกรธเคืองแม่จะพานาเย่ไปหาผู้ดูแลระบบเพื่อตรวจสอบในภายหลังเพื่อดูว่าเธอสามารถหาครอบครัวของเธอได้หรือไม่คุณอยู่ที่บ้านอย่างเชื่อฟังคุณได้ยินไหม โอ้ทาง WU ลินพยักหน้าอย่างเชื่อฟังแต่เมื่อมองไปที่นาเย่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขารู้สึกไม่เต็มใจเล็กน้อยอาจเป็นเพราะเธอสวยมาก ลังยูพานาเย่ออกไปแต่นาเย่ไม่ค่อยพูดอะไรเลยตามเธอไป ทาง WU ลินกลับไปที่ห้องของเขานึกถึงสิ่งที่ครูสอนในชั้นเรียนในวันนี้และตัดสินใจลองทำสมาธิ นั่งไขว่ห้างและสงบสติอารมณ์การทำสมาธิเริ่มต้นด้วยการสงบความรู้สึกตัวเองรู้สึกถึงธรรมชาตินี่เป็นขั้นตอนแรก ทาง WU ลินไม่มีความคิดฟุ้งซ่านอยู่ในใจและในไม่ช้าคนทั้งหมดก็เงียบจิตสำนึกได้สัมผัสถึงจิตวิญญาณการต่อสู้หญ้าสีฟ้าสีเงินของเขาอย่างเงียบๆรู้สึกถึงพลังวิญญาณที่ไม่แข็งแกร่งแต่แท้จริงการทำสมาธิเบื้องต้นแค่ขอให้ทำตามขั้นตอนนี้ก็พอสัมผัสจิตวิญญาณการต่อสู้และพลังวิญญาณของคุณก่อนและรักษาจิตวิญญาณของคุณให้ใกล้ชิดกับพวกเขาเมื่อขั้นตอนนี้เสร็จสิ้นการทำสมาธิที่แท้จริงสามารถดำเนินต่อไปได้ ในความคิดของเขาหญ้าเงินสีน้ำเงินก็แกว่งไปมาอย่างนุ่มนวลและถังหอวู่หลินก็รู้สึกว่าเขารู้สึกถึงบางสิ่งจากโลกหญ้าเงินสีน้ำเงิน มันอ่อนแอมากแต่แข็งแกร่งเหี่ยวแห้งทุกปีและเติบโตอีกครั้งพร้อมกับลมฤดูใบไม้ผลิ เมื่อจมอยู่ในโลกของ Blue Silver Grass ทาง WU ลินดูเหมือนจะได้ยินเสียงมากมายเสียงเหล่านี้มีขนาดเล็กและจางๆแต่มันมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง หญ้าสีเงินสีฟ้าอ่อนมีพละกำลังที่เหนียวแน่นเป็นพืชที่มีจำนวนมากที่สุดในทวีปและมีอายุนับพันปี ทรงพลังราวกับวิญญาณอสูรพวกเขาทั้งหมดใกล้จะสูญพันธุ์แต่หญ้าสีน้ำเงินเงินยังคงปกคลุมโลกเหมือนเมื่อหลายหมื่นปีก่อน ความเข้าใจเพียงเล็กน้อยทำให้ทาง WU ลินรู้สึกคลุมเครือว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆบางตัวในอากาศหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างเงียบๆและรวมเข้ากับพลังวิญญาณที่อ่อนแอมากของเขาฟิวชั่นนี้ไม่เร็วและมีปริมาณไม่มากแต่เขารู้สึกได้ว่าพลังวิญญาณของเขาค่อยๆเพิ่มขึ้นในการหลอมรวมนี้แม้ว่าจะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยแต่ก็มีเสถียรภาพและต่อเนื่องมาก ฉันไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนทางหอวู่หลินตื่นขึ้นจากการทำสมาธิโดยธรรมชาติและร่างกายของเขารู้สึกสดชื่นราวกับว่าเขาถูกห่อด้วยหญ้าสีเงินสีน้ำเงินนับไม่ถ้วน อย่างไรก็ตามเขาตกใจอย่างรวดเร็วเพราะเขาเห็นพ่อของเขานั่งอยู่ข้างหน้าเขาในทันที พ่อทำไมพ่อกลับมาเร็วจังถังหอวู่หลิงมองถังซีหอรานด้วยความประหลาดใจ ถังซีรันยิ้มและพูดว่ามันดึกแล้วมืดแล้วคุณเรียนรู้ที่จะนั่งสมาธิแล้วเหรอดูเหมือนว่าการสอนที่ฮงชานคอลเลจค่อนข้างดี ถังหอวู่หลิงพูดอย่างตื่นเต้นใช่ดูเหมือนฉันจะทำได้พ่อฉันแค่รู้สึกเหมือนกับว่ามีสิ่งเล็กๆน้อยๆหลอมรวมกันอยู่ในร่างกายของฉันและพลังวิญญาณของฉันก็เพิ่มขึ้นนี่ถือเป็นการเรียนรู้การทำสมาธิใช่ไหม ทางซีรันตกตะลึงเขาเชี่ยวชาญการทำสมาธิในเวลาเพียงวันเดียวหรือไม่ สภาพที่ลูกชายกล่าวถึงเป็นความรู้สึกการทำสมาธิที่ถูกต้องที่สุด นี่ไม่ใช่แค่ง่ายเหมือนการสอนที่ดีเมื่อฉัน ใช่คุณได้เรียนรู้แล้วดูเหมือนว่าลูกชายของฉันจะเข้าใจดีมาก ทางซีรันไม่เคยชมเชยลูกชายของเขาในความเห็นของเขาการเติบโตของเด็กคอวรมาพร้อมกับคำชมความมั่นใจมีความสำคัญต่อเด็กมากกว่าสิ่งอื่นใด ทาง W ลินอดไม่ได้ที่จะภูมิใจกับคำชมของพ่อแต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรใบหน้าของทางซีรันก็จริงจัง ลูกพี่ผมมีเรื่องจะถามคุณทาง W ลินไม่ค่อยเห็นพ่อของเขาจริงจังมากนักดังนั้นเขาจึงสงบลงทันทีเกิดอะไรขึ้นพ่อ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดคุณบอกว่าผู้ชายต้องกล้าหาญและต่อสู้กับคนเลวนอกจากนี้ที่โรงเรียนวันนี้พวกเขาทั้งหมดหัวเราะเยาะแย่งเงินสีน้ำเงินของฉันฉันไม่ได้สู้กับมันฉันสบายดี ทางซีรันกล่าวว่าถูกต้องแล้วที่จะกล้าหาญแต่ความกล้าหาญก็ต้องอยู่ร่วมกับปัญญาเมื่อคุณรู้ว่าคุณไม่สามารถช่วยชีวิตผู้คนได้อย่างปลอดภัยจากคนไม่กี่คนเหล่านี้คุณควรขอความช่วยเหลือแทนที่จะรีบเร่งถ้าไม่แสดงให้คุณเห็นวิญญาณที่จะขับไล่พวกเขาออกไปและตัวคุณเองก็จะตกอยู่ในอันตรายด้วยนี่ไม่ใช่ความกล้าหาญแต่ประมาท ทั้งหอวู่หลิงคิดอย่างจริงจังจากนั้นก้มศีรษะลงและพูดว่าพ่อครับผมคิดผิด จากนั้นทางซีรันก็ยิ้มอีกครั้งตราบใดที่ลูกชายของเขาเต็มใจยอมรับความผิดพลาดของเขา ผู้ชายไม่ได้ทำผิดพลาดแบบเดียวกันใช่ทาง W ลินพยักหน้าทางซีรันยิ้มและพูดว่าเอาละเรามาพูดถึงคำถามต่อไปกัน ทาง W ลินกล่าวด้วยความประหลาดใจมีคำถามอื่นอีกไหม ทางซีรันพ่นลมหายใจแน่นอนคุณอายุแค่6 ขวบและจะพาสาวๆกลับบ้านคุณไปเอาสิ่งนี้มาได้ยังไงในเมื่อโตขึ้นและคุณเป็นฮีโร่ในการรักษาความงามคุณทำได้ ตอนนั้นเองทาง W ลินจำสิ่งที่เกิดขึ้นกับนาเย่ได้และรีบพูดขึ้นว่าพ่อครับนาเย่หาบ้านเจอหรือยังเธอสวยมาก ทางซีรันส่ายหัวและพูดว่าแม่ของคุณพาเธอไปหาผู้ดูแลระบบเพื่อตรวจสอบแต่เธอไม่พบทะเบียนของเธอ ทางหอวู่หลิงกล่าวว่าแล้วเราควรทำอย่างไร ทางซีรันกล่าวว่าคุณบอกพ่อว่าควรทำอย่างไร ทางหอวู่หลิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าท่านพ่อทำไมท่านไม่ปล่อยให้แม่อยู่ที่บ้านของเราเสียล่ะ ทางซีรันมองเขาด้วยรอยยิ้มครึ่งๆในบ้านของเราพ่อกับแม่ดูแลลูกสองคนไม่ได้ ทางหอวู่หลิงรีบพูดว่าฉันดูแลเธอได้ฉันสามารถดูแลเธอหลังเลิกเรียนได้ ทางซีรันยิ้มและพูดว่าเอาล่ะไปกินข้าวกันก่อน เมื่อเขามาถึงห้องนั่งเล่นทาง W ลินรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งที่เห็นว่านาเย่นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วยังคงคิ้วต่ำของเธอที่ดึงดูดสายตา นาเอ๋อทางหอวู่หลิงร้องเรียกกระโดดขึ้นลงข้างเธอจับมือเล็กๆสีขาวและอ่อนโยนของเธออย่างเป็นธรรมชาติลังยูกล่าวว่าฉันไม่พบบันทึกของเด็กคนนี้ดังนั้นฉันจึงสามารถส่งไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเท่านั้น อย่าแม่ปล่อยนาเย่ทาง W ลินกางแขนออกและยืนต่อหน้านาเย่อย่าส่งเธอไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าคุณช่วยเก็บเธอไว้ได้ไหมมันเป็นเรื่องใหญ่ฉันจะทำกินน้อยลงในอนาคต นาเย่เงยหน้าขึ้นและจ้องไปที่ทาง W ลินตรงหน้าเธออย่างว่างเปล่าร่างกายเล็กๆของเขาไม่สูงนักแต่เมื่อมองที่เขาปกป้องเธอนาเย่ก็ทำให้ดวงตาแดงก่ำโดยไม่รู้ตัว ลังยูกล่าวว่าลินไลคุณตัดสินใจแทนคนอื่นไม่ได้คุณต้องถามนาเย่ว่าเธอเต็มใจที่จะอยู่ในบ้านของเราหรือไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ทาง WU ลินหันกลับมามองนาเย่ทันทีนาเย่อยู่บ้านฉันแม่ของฉันทำอาหารอร่อยและพ่อของฉันก็เก่งมากคุณสามารถอยู่กับฉันได้ฉันจะปกป้องคุณเองอยากมีน้องสาวเสมอคุณจะได้อยู่และเป็นน้องสาวของฉันได้ตกลงไหม ใช่นาเอ๋อพยักหน้าอย่างแข็งขันในครั้งนี้โอ้เยี่ยมมากฉันมีน้องสาวแล้วทั้งหอวู่หลินกระโดดขึ้นอย่างมีความสุข ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าความอยากอาหารของเด็กไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาแม้ว่าลังยูจะทำอาหารเสริมมาจนถึงทุกวันนี้ใช่สองความอยากอาหารของทาง WU ลินไม่เพียงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ร่างกายที่ดูเล็กกระทัดรัดของนาเย่ดูเหมือนจะเป็นหลุมลึกและความอยากอาหารของเธอก็ไม่ได้ด้อยกว่าของทาง WU ลินมากนักทั้งสองกินอาหารกลางวันที่ลังยูเตรียมไว้สำหรับทางซีรันเมื่อเขาทำงานในวันรุ่งขึ้นและดูเหมือนว่าพวกเขาจะยังไม่อิ่ม มีเพียงสองห้องในบ้านดังนั้นนาเย่จึงพักอยู่ดังนั้นเธอจึงสามารถอาศัยอยู่กับทาง WU ลินได้เท่านั้นพ่อและลูกชายทางซีรันและทาง WU ลินสร้างเตียงอีกเตียงในห้องด้วยไม้กระดาน นาเย่ดูเหนื่อยมากและไม่นานก็ผอลออยหลับไป พ่อครับขอมาจับไปนั่งสมาธิทางหอวู่หลินพอใจมากกับความรู้สึกที่เกิดจากการทำสมาธิและเขาแทบรอไม่ไหวที่จะกลับไปสู่ความรู้สึกนั้นเขาต้องการที่จะเป็น Soul Master และแข็งแกร่งขึ้นและตอนนี้เขามีเหตุผลอีกอย่างที่จะปกป้องน้องสาวของเขา เดี๋ยวก่อนทางซีรันเรียกทาง WU ลินมีอะไรเหรอป๊าทางซีรันตบเก้าอี้ข้างเขามานั่งนี่สิพ่อมีเรื่องจะคุยกับคุณ โอ้ทั้งหอวู่หลินมาหาพ่อของเขาและนั่งลงมองหน้าเขาด้วยความสงสัย ทางซีรันกล่าวว่าลูกชายคุณเลือกที่จะเป็น Soul Master และพ่อก็สนับสนุนคุณแต่พ่อบอกว่าลูกจะต้องเผชิญกับปัญหามากมายไม่เพียงแต่ในการศึกษาของคุณแต่ยังรวมถึงในครอบครัวของเราด้วย ทุกครั้งที่ Soul Master ไปถึงระดับจำนวนเต็ม10เขาต้องการแหวนวิญญาณเพื่อให้ฝ่าฟันไปได้ในอดีตอันยาวนานวงแหวนวิญญาณสามารถได้รับจากการล่าสัตว์ป่าวิญญาณแต่หลังจากการวิจัยนับหมื่นปีพบว่าวิญญาณมีพลังมากกว่าแหวนวิญญาณด้วยข้อดีวิญญาณที่สูงกว่าระดับสูงก็สามารถเติบโตได้และสามารถผลิตเทียมได้ในระดับหนึ่งวิญญาณเทียบเท่ากับการดำรงอยู่ทางวิญญาณของสัตว์ไร้วิญญาณระดับของวิญญาณที่แตกต่างกันสามารถให้ได้ Soul Master ครอบครองแหวนวิญญาณตั้งแต่หนึ่งวงขึ้นไปในขณะที่สำหรับคนทั่วไปมีเพียงวิธีเดียวที่จะได้วิญญาณนั่นคือการซื้อจาก Spirit Transferring Pagoda พ่อไม่มีความสามารถและเงินเดือนก็น้อยไม่เป็นไรที่จะเลี้ยงดูครอบครัวของเราตอนนี้คุณมีนาเย่มากขึ้นแล้วคุณจะเห็นว่าพวกคุณสองคนมีความอยากอาหารมากดังนั้นเมื่อการฝึกฝนพลังวิญญาณของคุณถึงระดับที่10พ่อมันยากที่จะประหยัดเงินมากพอสำหรับการซื้อวิญญาณแบบสุ่มที่ระดับต่ำสุด มี2วิธีในการรับวิญญาณจากเจดีโอนวิญญาณ วิธีหนึ่งสำหรับนักเรียนที่มีจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะและความเร็วในการฝึกฝนที่รวดเร็ว พวกเขาสามารถรับวิญญาณแรกได้ฟรี แต่แน่นอนว่า Blue Silver Grass ของคุณไม่มีจิตวิญญาณอิสระนี้โอกาส ดังนั้นมีเพียงวิธีที่2ในการซื้อ เมื่อได้ยินคำพูดของพ่อทาง W ลิงก็รู้สึกมึนงงเล็กน้อยอย่างงอดไม่ได้ เขาไม่เคยคิดเกี่ยวกับปัญหานี้เลย ใช่แล้ว ผู้เชี่ยวชาญวิญญาณต้องมีวงแหวนวิญญาณ ซึ่งสามารถนำมาจากสัตว์วิญญาณโดยตรง หรือได้รับจากการหลอมรวมวิญญาณ สัตว์ป่าวิญญาณหายากมากในตอนนี้ และยากเกินไปที่จะได้พวกมันมาแล้วซื้อวิญญาณเท่านั้น เด็ก6 ขวบแนวคิดเรื่องเงินยังอ่อนมากแต่ปัญหาที่แท้จริงได้ถูกวางไว้ตรงหน้าเขาแล้ว พ่อครับผมต้องทำยังไง ทางซีรันยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่านั่นคือความสามารถของพ่อฉันเท่านั้น ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพ่อของฉันทำงานหนักเพื่อช่วยให้คุณได้รับร่วมกันเล็กน้อย แต่คุณต้องทำงานหนักด้วยตัวเอง คุณยังจำลูกได้ไหมลุงหมางเถียน จำไว้ เขาไม่ได้มาที่บ้านของเรามาก่อนเหรอ จิตใจของทาง W ลินมาถึงภาพของชายวัยกลางคนร่างสูงที่มีลักษณะค่อนข้างดุร้าย ทางซีรันกล่าวว่าลุงของคุณมังเตียนเป็นช่างตีเหล็กที่ยอดเยี่ยมพ่อบอกเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ครอบครัวของเราและเขาบอกว่าเขาสามารถให้โอกาสคุณเป็นลูกศิษย์ได้2 ชั่วโมงต่อวัน3 เดือนแรกกำลังเรียนอยู่หลังจาก3 เดือนถ้าคุณสามารถสร้างอะไรง่ายๆขึ้นมาได้คุณก็สามารถทำเงินได้นิดหน่อย ตาของทาง W ลิงเป็นประกายผมยินดีครับพ่อเมื่อไหร่ที่ผอมาจะเริ่มได้ ทางซีรันมองมาที่เขาด้วยดวงตาที่ลึกล้ำและพูดว่าการตีขึ้นรูปเป็นสิ่งที่ยากมากคุณทำได้จริงหรือ ทาง W ลินพยักหน้าและพูดว่าฉันทำได้ฉันเก็บเงินเพื่อซื้อวิญญาณทางซีรันยิ้มโอเคถ้าอย่างนั้นคุณก็ลองดูถ้าทนไม่ไหวเราจะไม่ไป ครับพ่อผอมาจะไปนั่งสมาธิทาง W ลินกลับไปที่ห้องแต่ของเหลวหยดหนึ่งตกลงบนไหล่ของทางซีรันทางซีรันหันไปมองข้างหลังเขามีภรรยาที่น้ำตาไหล W ลินยังเด็กมากทำไมคุณถึงทำเช่นนี้เราควรจะประหยัดและเราควรจะสามารถประหยัดเงินสำหรับจิตวิญญาณของเขาได้ลังยูสำลักแต่เธอไม่เคยไม่เชื่อฟังสามีของเธอแต่วินาทีนี้ประเมิน ทางซีรันถอนหายใจเบาๆมันยากจริงๆสำหรับจิตวิญญาณการต่อสู้หญ้าสีฟ้าสีเงินที่จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณการปลอมเป็นงานฝีมือแม้ว่าลินลายยังเด็กแต่เด็กคนนี้มีบุคลิกที่แข็งแกร่งการตีขึ้นรูปไม่เพียงแต่สามารถหลอมโลหะได้แต่ยังรวมถึงกอ ขั้นตอนการฝึกตนถ้าเขาอดทนได้จริงๆไม่เพียงแต่เขาจะมีเงินพอเลี้ยงชีพได้เท่านั้นแต่เขาจะได้ใช้อุปนิสัยของตัวเองด้วยในกรณีนี้ผมเกรงว่าคนคนหนึ่งวันนี้เราแน่นอนถ้าลินไลสามารถได้รับการอนุมัติจากมังเทียนได้มันจะดีกว่านี้ระดับความเป็นมืออาชีพของเขาสูงกว่าฉัน เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากบอกลาแม่และนายเย่แล้วทาง WU ลิงก็ไปโรงเรียนอย่างมีความสุข หลังจากการทำสมาธิหนึ่งคืนเขารู้สึกใกล้ชิดกับจิตวิญญาณของย่าสีน้ำเงินมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เขามีความสนิทสนมเป็นพิเศษกับย่าเงินสีน้ำเงิน คลาส Soul Master ไม่ใช่การเรียนรู้ความรู้ของ Soul Master ทุกวันแต่เป็นการเรียนรู้ Soul Master 1วันและคลาสวัฒนธรรม1วันวันนี้เป็นชั้นเรียนวัฒนธรรม ทาง WU ลิงฉลาดมากตั้งใจฟังอย่างตั้งใจและได้รับการยกย่องจากอาจารย์ในชั้นเรียนวัฒนธรรม แม่แม่มารับหนูทำไมนาเอ๋ออยู่ไหนทันทีที่เขาออกจากประตูโรงเรียนหลังเลิกเรียนทาง WU ลิงก็เห็นหลังเย่ มีร่องรอยของความทุกข์ในสายตาของลังยูและเขารีบเดินไปรับลูกชายของเขา แม่วางฉันลงเร็วๆฉันโตแล้วให้เพื่อนร่วมชั้นดูว่าจะเขินขนาดไหน ลังยูยิ้มปูชิคุณอายุเท่าไหร่คุณเป็นลูกชายของฉันด้วยแม่ส่งคุณไปหาลุงมังเตียนคุณอยากเรียนการตีเหล็กไหม ทั้งหอวู่หลิงพยักหน้าและกล่าวว่าใช่พ่อบอกว่าผู้ชายต้องพึ่งพาตนเองและฉันต้องการหาเงินเพื่อซื้อวิญญาณ ลังยูวางลูกชายของเขานั่งยองๆต่อหน้าเขาแล้วพูดว่าลูกถ้าลูกทนไม่ไหวก็อย่าฝืนถ้าทำไม่ได้แม่ของฉันจะหางานทำและช่วยคุณประหยัดเงินซื้อวิญญาณ ไม่ฉันต้องการประหยัดเงินของตัวเองทั้งหอวู่หลิงกล่าวอย่างหนักแน่น ลังยูกลั้นน้ำตาและจูบลูกชายของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าโอเคงั้นไปกันเถอะ เมืองเอาไหลไม่ใหญ่มากและไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการขนส่งใดๆลังยูเดินไปกับทาง WU ลิงนานกว่า 20 นาทีและมาที่ห้องด้านหน้าขนาดเล็ก ด้านหน้าห้องดูโทรมไปหน่อยและป้ายด้านบนเขียนคำว่ามังเทียนสตูดิโอ ทันทีที่ฉันเดินไปที่ประตูกลิ่นโลหะก็พัดเข้ามาบนใบหน้าของฉัน ลังยูกดกริ่งประตูและหลังจากนั้นไม่นานประตูก็เปิดออกและชายวัยกลางคนก็เดินออกไป ชายวัยกลางคนสูงผิวคล้ำและมีเคราดุร้ายบนใบหน้าของเขา พี่ชายและน้องสาวอยู่ที่นี่เสียงของเขาต่ำและทรงพลังและถังหอวู่หลินรู้สึกหึงเล็กน้อยเมื่อได้ยิน ลุงหอม่านเทียนเขาทักทายคุณลุงที่พบกันหลายครั้งด้วยความสุภาพ ใช่มังเทียนพยักหน้าอย่างไร้ความรู้สึกจากนั้นจึงคิดกับลังยูพี่ชายและน้องสาวกลับไปก่อนและไปรับเขาในอีก2 ชั่วโมง พี่ชายมังเตียนถ้าอย่างนั้นฉันจะรบกวนคุณลังยูลังเลเล็กน้อยที่จะมองดูลูกชายของเขาและต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่ในที่สุดเขาก็ถอยกลับ